นี่เป็นกีตาร์ Yamaha F310 นะครับ ตอนแรกเจ้าของบอกให้เปลี่ยนสาย แล้วทีนี้คุยไปคุยมาก็รู้สึกว่าอยากจะให้ปรับ action หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสูง อันดับแรกก็ดูที่คอก่อนเห็นไหม ว่า ระดับไม้กับเหล็กตรงนี้นะ อันนี้เห็นไหมว่ามันมองเห็นนิ้วข้างหลัง เนี่ยมันลอยนะครับมันลอยแสดงว่า คอเนี่ยมันโค้งลงล่าง อันนี้ยังไม่มีสายนะ ถ้ามีสายดึงอ่ะมันก็จะโค้ง อีกนิดนึงด้วยนะ ตั้ง action เนี่ยปรับคอก่อน ถ้ารูขันคออยู่ในโพรงนี้ก็คือ หมุนมาทางสายหนึ่งหมุนไปทางนี้ เมื่อกี้นี้นะ มันก็จะโค้งขึ้น ถามว่าหมุนกี่รอบอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะ ต้องลองหมุนดู เนี่ยพอไขแล้วนะ ดูนะ ร่องไม้เนี่ยเห็นไหมชิด จะชิดเลย เห็นผลทันตาครับ เห็นผลทันตา ต่อไปก็เรื่องของเฟดแล้วก็ fingerboard แล้วก็หน้าไม้แห้งเชียวนะ เนี่ยแห้งเชียวเดี๋ยวลง lemon oil ตรงนี้ดำๆเดี๋ยวขัด ให้เงา เนี่ย ตรงขอบขอบมันก็ดำนะ ไม่ใช่ข้างบนอย่างเดียวนะขอบขอบเนี่ยเห็นไหมด้านข้างอ่ะ นะฮะก็ถูได้นะฮะ เอียงยังลบนิดนึงแล้วก็ถู นี่เห็นไหมนี่ดำนี่ขาวนี่ดำนะดำ
ขาดละอันนี้ยังดำอยู่ใช่ไหมตรงนี้
ขี้ไคลนะครับบนไม้ fingerboard เนี่ยพวกนี้นะ ไม่สวยนะครับเนี่ย ขี้ไคล เนี่ย steel wool นะครับ
ขัดได้ นี่นะ นี่ ตรงนี้สกปรกมาก
นี่นะผมขัดให้ดูนะ เห็นไหม ให้ดูแบบว่า
ที่ใครนะที่ใครที่เราเองนะไม่ใช่ที่ใครที่เราเอง เดี๋ยวลองไม่เอาทีละกันนะมา
นะฮะ Yamaha F310 เนี่ย ที่เจอบ่อยนะเฟรดเนี่ยชอบเป็นอย่างนี้นะจากโรงงานเลยนะ เป็นอย่างนี้นะเนี่ยเดิมๆเนี่ย เคยมีอยู่ตัวเคยเจอตัวนึงนะโอ้โหเป็นหนักมากจนต้องคืน เปิดออกมาเวลาดันสายมันจะคือค่าเลยนะ ใส่สายเสร็จแล้วนะ ทีนี้ก็ เช็คคอนะครับนะแต่ว่าตรงนี้มัน ยังเหลือเยอะไปนะครับต้องเหลือน้อยกว่านี้ช่องว่างอะต้องมีแต่ว่าน้อยกว่านี้นะครับยังเยอะไปก็ คือหมุนมาทางสายหนึ่งนะครับโยกมาทางสายหนึ่งนี้ แล้วก็เช็คตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไปที่7นี่นะ นี่ระยะตรงนี้ก็จะน้อยลงกว่าเมื่อกี้แล้ว นะครับก็ยังมีระยะนิดหน่อย นิดนึงนะครับนิดนึงแค่ประมาณนี้ ไม่ถึงกับติดเลยนะครับถ้าเฟสกับสาย6นี่ติดกันเลยนี่ถือว่าใช้ไม่ได้นะถือว่าคอมันโค้งโก่งขึ้นมาเยอะโก่งขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คอใช้ได้แล้วทีนี้ก็มาดูความสูง ที่เฟส12ก็ใช้ไม้บรรทัดมาวัด
ตอนนี้อยู่ประมาณ 2.5 นะครับเดี๋ยวเอาลงนิดนึงนะครับส่วนสายหนึ่งก็ตรงนี้อยู่ที่มันมืดนะมองไม่ค่อยเห็นโอ้ยสายหนึ่งได้ฮะอันนี้สายหนึ่งที่ 1.5 แล้วนะ ใช้ตัวนี้ช่วย อันนี้มันจะปรับระดับได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างจะทำให้ saddle ผิวล่างตรงกว่าครับแล้วก็ เครื่องมือนี่ก็สำคัญนะก็ส่องดูนะครับส่องดู อือฮึได้อยู่นะ นี่ถ้าเป็น ไหม กดเยอะไหมอันนี้ต้องลองทำท่าเล่นจริงๆดูนะครับจะรู้ บางคนก็ใช้
ดีดเน้นๆอย่างเงี้ย มีปลายเสียงนิดหน่อย ทัดนี่มันทาบอยู่ระหว่างเฟส 2 3 4นะครับ พอเรากดลงไปแล้วนะฮะ มีความกระดกอยู่นะครับ มีเสียงกึกกักกึกกักเนี่ยคือมันกระดกแสดงว่าไอ้เฟสตรงกลางเนี่ยมันสูงกว่าชาวบ้านฝ่ายสองข้าง มันก็จะมีความสกปรก สกปรก มองเห็นไหม ทีนี้เราก็จะขัด ด้วยตัวนี้แหละ ตัวสูตรหนึ่งนี่แหละ ลงตัวนี้ต่อ ดันลบตัวใหม่ตัวนี้ ฉีด นี่ฉีดลงไป สว่างขึ้นไหม ชัดขึ้นไหม เสร็จแล้วครับ เฟดเงาแวบ อุ้ยอันนี้เดี๋ยวปัดฝุ่นนิดหน่อย เฟดเงานะครับ Action ดี ใช้ได้เลยนะครับ คอตรง เรียบร้อย